พี่ไมอาพี่ไมอาได้อะไรมาเนี่ยโอ้โห โอ้โห ต่อได้ไหมลูกต่อได้ไหมใหญ่ไหมหนักไหมหนักไหมพี่ไมอาช่วยกันช่วยกันลูกอ๋อพังเลยแล้วไปไหนโอ้ไปไหนทุกคน สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราจะมาเล่นสวนสนุกในร่มกันนะครับ พี่ไมอาทำอะไรครับ กระโดดดิกระโดดให้ดูหน่อยดึงดึงโอ้โห ระวังนะลูกระวังนะลูกนะ กระโดดดิ เป็นวิชาตัวเบาใช่ไหม เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย เนี่ยหรอเข้าอุโมงค์เหรอไปเข้าไปเลยเข้าได้ไหม จะกิ้งได้เหรอ โอ้โหโอ้จะตีลังกา ไปเลยลูกไปเลยลูกไปลูกไป โอ้รอด้วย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  ไปไหนต่อครับไปก่อสร้างใช่ไหม ไงน้องปังปังอยู่นั่นไงน้องปัง น้องปังปังกำลังเล่น บ้านบอลครับ น้องไหมน้องปังปังทำอะไรลูก น้องปังทำอะไร ลุยลุย ลุยบ้านบอลไปแล้วไปไปขึ้นไปแล้วไปขึ้นไปไปทำอะไรดีโอ้เข้าไปในปราสาทแล้วครับไปแล้วไปรอเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วรอด้วยรอด้วยน้องสไลเดอร์ไปแล้วครับ เอา พี่ไมอาไปไหนแล้วเฮ้ยใครเห็นพี่ไมอาบ้างครับ ใครเห็นพี่ไมอาไหมเอาอยู่นี่เองเหรอโอ้โหพานตัวอ๋อ นี่เรียกว่าอะไรพี่ไมอา ฮะอันนี้เรียกว่าอะไรครับ banana boat หรือเปล่าฮะใช่ banana boat ไหมครับ มาให้ลุงแล้ว มันจะไม่ปลิวกระเด็นเลยเหรอฮะ ฮะ เจ็บไหมเจ็บไหม สนุกไหมสนุกไหม สนุกเอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกนะโอเคนะพร้อมหนึ่งสองสามไป เอาแรงๆไหมแรงๆไหม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นไงครับเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม เอาได้อะไรมาแล้วครับเนี่ยจะไปต่อตัวต่อเหรอฮะก่อสร้างไปทำก่อสร้างเหรอโอเคไปเลยไปเลยได้ได้อิฐบล็อกมาแล้วครับหนึ่งชิ้นครับผมเออตอนนี้จะเข้าไปเหมือนให้เขามงกุฎเลยครับ เอาเดินไปแล้วครับก่อโอ้ก่อกำสร้างกำแพง โอ้เก่งจังเลยเอาเอาตรงไหนตรงไหนตรงไหนทำไมมัน ทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะเอาไปไปไปเข้าไปดูข้างในครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหใครสร้างไว้เนี่ย ดูแคบจังเลย โอ้ดูแคบจังเลยครับ อ่ะต่อต่อสร้างแล้วใช่ไหมลูก เอาเพิ่มข้างลงมาแล้ว <laughs> โอ้ไปลงไปไปเอามาอีกตัวหนึ่งนี้ไปเอามาอีกตัวหนึ่งดิ ไปเอามาดิไปหาอยู่ไหนไปเอาก่อสร้างตรงไหน พี่ไม่อาพี่ไม่อาได้อะไรมาเนี่ยโอ้โห ปืนมาได้ปืนมาแล้วครับ ไปยิงใครอ่ะ ฮะนี่เอเลี่ยนเหรอนี่ โอ้ยพี่มาครับสองใครเยอะเลยไปยิงเลย ว้าว พี่ไออ่ะ มาจับใคร <laughs> ตำรวจปลอมหรือเปล่าเนี่ย เอฟ บี ไอ ปลอมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
นะประกอบใหม่ประกอบใหม่ลูกประกอบใหม่
ขอสร้างปืนใหม่
โอเคโอเคโอเคใส่นี่จะเป็นเป็นปืนอะไรลูก
สุดยอดมาก
อ๋อปืนไรเฟิลเหรอ ใช่ไหมหรือว่าปืน ปืน เอ เค เอ็ม สิบหก เหรอปืนกลไหม
เริ่มสิบเจ็ด
โอ้ตอนนี้น้องแม่กำลังค้าปืนนะครับตอนนี้ดูปืนที่ทรงพลังที่สุดเลย มาดูดิน้องแม่พี่แม่จะเป็นทรงอะไรครับ พี่ขอเสร็จยังปืนโอ้สวยมากเลยไปยิงไป เราไปยิงอะไรดีไปเราไปยิงไปยิง ลุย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 ไปเลยเรา go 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 ไปแล้วไปเราไปยิงแล้ว อ่ะข้ามข้ามข้ามกำแพงไปมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลืมเหรอ
ถือให้ปืนให้แม่ก่อน
โอเคโอเคโอเค นี่ปืนพี่มานะครับ เดี๋ยวรู้กันว่าพี่มาจะทำอะไร ใช้ไงในปืน ไปครับ เดี๋ยวมาดูน้องปังปังเขาทำอะไรกันครับ นี่ไงน้องปังปังอยู่นี่เองน้องปังปังทำอะไรครับ ฮะก่อสร้างอีกแล้วเหรอต่อตัวอะไรเนี่ยต่อเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อตรงนี้ไหมทางไหนต่ออ่ะต่อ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  โอเคไปต่อแล้วแล้วเอาเอามาด้วยเอามาแล้วต่อต่อต่อ หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วโอเค โอ้ โห ต่อได้ไหมลูกต่อได้ไหมใหญ่ไหมหนักไหมหนักไหมพี่มาช่วยกันช่วยกันลูกเอาพังไปแล้ว เอาใหม่ใหม่ลูกเอายกขึ้นมายกมารอแป๊บนึง เอาพี่มาเอายกขึ้นมาลูก พี่มายกขึ้นมามาแล้วไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับอ๋อ โอเค โอเคโอเคครับ อ่าประกอบลงไปเลยประกอบลงไปเลยเอาพังอีกแล้ว ต้องทรงตัวได้ได้ครับได้ครับมาช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะ โอเคโอเคอ่ะประกอบให้มันแน่นๆนี่ใช่ไหม อ่ะ โอเคอ่ะต่อต่อเข้าไป ไปที่เนื่องมาแล้วประกบเข้าไปลูก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่ะลุงช่วยลุงช่วยลุงช่วย เรียบร้อยเก่งมากครับ พี่มาได้ปืนมาอีกแล้วครับ
เอาปืนนี้ไปมาให้
โอเคโอเคมา
ถือไว้ดีๆปืนเราคนดี
นี่ปืนอะไรปืนไรเฟิลยิงผีเหรอ โอเค
ปืนไรฟัน
ประกอบปืนใหม่นะครับปืนสั้น ไล่ยิงกันนะไล่ยิง <laughs> ปังปังลูกอ่ะ ปังปังครับ เอาไปต่อแล้ว โอเค เดินดีๆลูกเดินดีๆนะลูก เอาไปยังไงครับทีนี้เริ่มสูงขึ้นแล้วต่อต่อสูงขึ้นแล้ว ถึงไหมลูกถึงไหมถึงไหม <laughs> เจ็บไหมเจ็บไหมเอาใหม่เอาใหม่ลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ เดินไปต่อเลยลูก ไปต่อเลยไปต่อเลยนั่นแหละนั่นแหละไหวไหมไหวไหม <laughs> มามาอย่าพ่อช่วยมา ให้พ่อช่วยมา มาเดินขึ้นไป หรือตรงนี้ก็ได้เนี่ยแม่เค ให้พ่อช่วยนิดนึงอ่ะ โอเคเก่งมากเก่งมาก ต่อแล้วก็ออก <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหถือปืนมาด้วยว้าว จัดการยงยิงนี่เขาโอ้โห ยิง <laughs> อันนี้จะประกอบอะไรลูก ประกอบปืนเหรอ อ๋อปืนใหญ่ทำไมปืนใหญ่จังเลยหรือประกอบเป็นปืน ปืนก่อสร้างเหรอ อ๋อ อือฮึ ครับต่อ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  เอ๊เก่งมากเก่งมากเลย ตอนนี้น้องปังปังเล่นอะไรอยู่ลูกประกอบเลโก้เหรอครับหืม นี่เอาลูกบอลลงไปแล้วว้าว โอ้มันไหลลงมาด้วย ครับ ต่อก่อสร้าง ต่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยต่ออะไรบ้างนี่ ต่ออะไรบ้างครับปังปัง สไลเดอร์สไลเดอร์ลูกบอลลงมาเลยสไลเดอร์ลูกบอลลงมาว้าวว้าวโอ้โหกิ้งอะไรละอืม โอ้ชนกันปัง ไปไหนโอ้ไปไหนทุกคนเอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าง จ้าบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกอ่ะ บ๊ายบายครับเจอกันครับ อ่ะปังปังบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายมือบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบายกล้อง